ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ โดยชาแนลนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยนะคะ Main Energy ใน episode นี้เป็นไพ่ Ace of Wands นะคะ เป็นในเชิงของการที่ว่ามีโอกาสเข้ามาใหม่ มีสิ่งที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ตามมาด้วย Eight of Swords นะคะ Judgment นะคะ Empress แล้วก็เป็นไพ่ Five of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะที่ไพ่โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เคยปลดปล่อยกันและกันออกไปแล้ว แล้วก็มีความเสียใจเสียดายในความสัมพันธ์นี้กันทั้งคู่ เราก็เสียดาย เขาเองก็เสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค คือในอดีตที่ผ่านมาอาจจะพยายามหาทางปรับจูนกันแล้ว แต่ว่ามันก็ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ บางคนเลือกที่จะปิดใจนะคะ ไม่อยากที่จะเปิดใจพูดคุยอะไร ไม่ได้อยากที่จะแก้ไข ไม่ได้อยาก เอ่อ พยายามอะไรมากมายไปกว่านี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยที่จะต้องแบกรับปัญหาเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ย คนหนึ่งคนในความสัมพันธ์เนี่ยก็ดูมีปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ เข้ามาด้วย เช่นในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆของตัวเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ปัญหาที่มีอยู่ในตอนนั้นน่ะมันเยอะมากพอแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะมีอะไรเพิ่ม ก็เลยเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป ทีนี้ด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าความสัมพันธ์ มันเป็นทีมเวิร์กนะคะ มันจะต้องทำกันสองคน มันจะต้อง work ร่วมกัน ความสัมพันธ์มันถึงจะ work ได้ ถ้ามีแค่คนใดคนหนึ่งที่พยายามจะทำงานในความสัมพันธ์ แล้วคนหนึ่งไม่ทำอะไรเลย หรือคนหนึ่งเขาเลือกที่จะถอดใจไปแล้วเนี่ย มันก็ยากที่ความสัมพันธ์นี้มันจะ work ได้นะคะ เพราะฉะนั้นซินมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีคนหนึ่งคนเนี่ยที่ยอมแพ้ไปก่อนนะคะ ก็เลยทำให้อีกคนต้องยอมแพ้ตามไปด้วย แต่ทีนี้เมื่อระยะเวลาพ้นผ่านไปนะคะ ได้ไปใช้ชีวิตอะไรต่างๆในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้กันแล้วเนี่ย ทั้งเขาและเราก็ต่างไปมีชีวิตเป็นของตัวเองอะนะคะ ได้เดินทางในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะเลือกเดิน ทีนี้พอได้เดินไปในทางเหล่านั้นแล้วเนี่ย กลับได้ค้นพบว่า สิ่งที่คิดว่าใช่อะมันก็ไม่ใช่ บางคนอะมีความคิดว่าอะคนคนนี้ไม่ใช่หรอก ยังไงก็ต้องเดี๋ยวเราได้เจอคนใหม่อยู่แล้วในอนาคต เดี๋ยวค่อยไปหาคนใหม่ อาจจะหาคนที่ดีกว่านี้ อาจจะหาคนที่สวยกว่านี้ อาจจะหาคนที่หล่อกว่านี้ หรืออาจจะหาคนที่ใจดีกับเรามากกว่านี้ อะไรเงี้ย ก็พยายามในการที่จะไปค้นคว้า แต่มันไม่เจอ นะคะ หรือถึงจะเจอคนที่ดีกว่า คนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไป ก็มีความรู้สึกว่าคนคนนั้นยังไม่ใช่อยู่ดี นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ค้นพบว่าสิ่งที่คิดมันไม่ใช่ในสิ่งที่เป็น มันไม่ใช่สิ่งที่ใจรู้สึกจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในช่วง สอง สัปดาห์ตรงนี้นะคะ ซึ่งมองว่ามีคนที่ได้รู้ใจของตัวเองนะคะ ในการที่แบบจะติดต่อกลับมา หากัน แล้วก็มาปรับความเข้าใจกัน เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คนทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่า energy ของตัวคุณเองเนี่ย ธาตุดินก็ได้เป็น ไพ่ King of Cups นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Four of Pentacles คือคุณยังรักคนคนนี้อยู่เลยอะ คุณยังมีใจคนคนนี้ คุณยังมีใจให้คนคนนี้อยู่เลย คุณไม่เคยเลยนะคะ ที่จะคิดร้ายหรือคิดไม่ดีกับเขา คุณไม่เคยเลยที่อยากที่จะให้เขาไปเจอเรื่องที่แย่หรือว่าเรื่องที่ไม่ดี คุณอยากให้คนคนนี้เจอในสิ่งที่ดีตลอด หรืออยากให้คนคนนี้ได้แต่สิ่งดีๆตลอดนะคะ แล้วก็คุณเองมีความเสียดายความสัมพันธ์นี้เสมอนะทุกๆครั้งที่มองกลับไป เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเราทั้งคู่น่าจะไปกันได้ไกลมากกว่านี้นะคะ ส่วน energy ของเขานะคะได้เป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ King of Swords ในที่นี้เนี่ยซิมีความรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะ เขาอาจจะมีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยอยากจะสู้อะไรมากเกี่ยวกับในเรื่องความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีบางมุมที่เขาแบบดูมองความสัมพันธ์นี้แบบบวกมากๆจน มันแทบจะแบบเป็นจริงไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มี แต่ในตอนนี้เขากลับมาเขาอยู่บนความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อที่อยากจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถที่จะไปไกลได้มากกว่านี้ เขารู้ตัวเองค่ะว่าตัวคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วนะคะ เวลามันพิสูจน์ทุกอย่าง มันพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าเขาจะพยายามในการที่จะเดินออก พยายามในการที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนคนอื่นเนี่ย แต่ความรู้สึกในใจก็ยังบอกอยู่ดีว่าไม่ใช่ ยังไงยังไงก็ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เขาก็กลับมาแล้วนะคะ ในการที่อยากที่จะมากอบกู้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนไปนะคะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนะ ว่า เขาคนนี้นะคะ รู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินคะ สองสัปดาห์ตรงนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน เขาไม่อยากให้เราทั้งคู่ห่างกันอีกต่อไปแล้วอะ เพราะเขาคิดว่าคุณเองก็รักเขาเหมือนกัน คุณเองก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนกันนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น เช่นว่า ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้คุยกันแล้ว แต่ตัวคุณเองก็ยังมีความปรารถนาดีให้เขาเสมอ หรือถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำอะไรไม่น่ารัก แต่คุณเองก็ยังเป็นคนที่ปรารถนาดีกับเขาเสมอ หวังดีกับเขาเสมอนะคะ ในวันที่เขาไม่น่ารักกับตัวเขาเอง คุณก็ยังรัก และคุณก็ยังอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อเขาต้องการ คือการแสดงออกของคุณมันค่อนข้างชัดอะค่ะว่าคุณน่ะเองก็รักเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาคงจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถที่จะแบบเดินหน้าไปต่อได้จริงๆ แล้วคุณล่ะคะ ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนี้ คุณกับเขารู้สึกเหมือนกันนะว่า ถึงแม้ว่าจะได้ไปลองเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆแล้วอะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าคนเหล่านั้นก็ยังไม่ใช่อยู่ดี พยายามแล้วในการเปิดใจ แต่มันก็ไม่มีใครที่จะแทนที่คนคนนี้ได้เลย คุณก็เลยได้ยอมรับกับตัวเองว่าคุณก็คงรักคนคนนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณหมดหวังแล้วแหละกับความสัมพันธ์นี้มันคงไม่มีอะไรที่จะกลับมาได้ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะดีขึ้น เพราะว่าเขาเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่อีโก้สูงมากจริงๆ จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเองก็คงจะรับไม่ไหว แต่ว่าในวันนี้เมื่อโอกาสกลับเข้ามา ตัวเขากลับเข้ามาแล้วก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้น พยายามมาขอโอกาสจากคุณอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กันใหม่อีกครั้ง คุณเองก็รู้สึกแฮปปี้และยินดีในการที่จะไปต่อกับเขานะคะ ขอดูบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ มีการให้โอกาสเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คิดกันมาดีแล้วค่ะ ทั้งคุณและเขานะคะ คิดกันมาดีแล้ว ก่อนที่จะให้โอกาสกัน คิดกันมาดีแล้ว ทบทวนกันมาดีแล้ว ชั่งใจดีแล้ว ข้อดีข้อเสียของความสัมพันธ์นี้คืออะไร ต้องยอมรับว่า เอ่อ nobody perfect นะคะ ทุกคนมีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ซึ่งคนทั้งคู่ได้ตรึกตรองเรื่องนี้กันแล้วว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละคนคืออะไร แล้วคุณทั้งคู่ยังรับกันได้นะคะ เคยผ่านการเสียใจมาเรื่องราวที่ทำให้เสียใจ มันยิ่งตอกย้ำว่าคุณทั้งคู่อะมีใจให้กันหรือรักกันมากแค่ไหน หรือในช่วงที่ไม่ได้คุยกันช่วงที่เงียบหายกันไปเนี่ย ยิ่งคิดถึงกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้ว่าลึกๆในใจก็ต้องการกันมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้นะคะ สองสัปดาห์ตรงนี้เป็น สองสัปดาห์ที่คุณทั้งคู่มาเก็บกู้ความสัมพันธ์ที่มันเคยจบไปแล้วนะคะ ให้รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ถูกต้องแล้วสำหรับคนทั้งคู่ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่ เนื่องจากว่ามีใครบางคนต้องโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าความรัก แต่ในตอนนี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างที่จะสามารถโฟกัสในเรื่องของความรักได้แล้ว และตัวเขาเองก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังเติบโตและสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ เพราะว่าคุณเองคือคนที่ใช่ แล้วมันไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ทั้งนั้นสำหรับใจเขานะคะไพ่ Oracle นะคะออกมาตอกย้ำว่า yes นะคะ ยังไงก็คือใช่แน่ๆนะคะ ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น ต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกันนะคะ หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณทั้งคู่แล้วว่าจะประคับประคองความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหน แต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะ เบื้องต้นจากตรงนี้เห็นว่าคุณทั้งคู่ก็จะต่างยอมรับในตัวกันและกันมากขึ้น พูดคุยกันและกันมากขึ้นนะคะ สามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะเอาล่ะค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ